โจทย์โคตรวัดพื้นฐานมอต้นนะครับ และมันสามารถมองตอบได้ทันทีนะครับอ่ะมาดูกันซินะครับ โจทย์ข้อนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมคางหมา <laughs> เฮ้ยคางหมูนะครับ ถามดื้อๆเลยครับว่าอีด้านที่ไม่รู้เนี่ย x เนี่ยด้าน x เนี่ยคือยาวเท่าไหร่นะครับ พี่เชื่อว่าหลายคนมองสามารถมองตอบได้ ถ้าใครมองตอบได้นะครับ พี่เชื่อว่าไม่เกิน สิบ วิหรือไม่เกิน ห้า วิเนี่ยตอบไปแล้ว ถ้าใครมองตอบได้และมั่นใจว่าถูกพิมพ์ที่คอมเมนต์ไว้หน่อย stop คลิปแล้วก็ลองคิดก็ได้ครับ ถ้าใครที่ยังไม่สามารถมองตอบได้ลองคิดดู แล้วพิมพ์ที่คอมเมนต์นอนหน่อยเนาะก่อนที่จะฟังเฉลยนะครับอ่ะทีนี้ดูกันข้อนี้ทำยังไงครับ ถ้าใครที่มองตอบไม่ได้ให้เราแบ่งแบบนี้นะครับ แบ่งแบบไหนแบ่งเส้นนี้มานี่ พอลากเส้นนี้ปุ๊บชีวิตเปลี่ยนเลยเพราะอะไรครับ เพราะถ้าด้านนี้สี่ด้านนี้ก็สี่จริงปะอ่ะพอนี้สี่ปุ๊บทุกคนจ๋าดูรูปนี้เลยครับ ดูรูปสามเหลี่ยมนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก และเนื่องจากตรงนี้ยาวห้า ห้าเป็นด้านที่ยาวที่สุดเพราะมันตรงข้ามมุมฉากใช่ไหมครับสี่คือด้านตรงนี้แสดงว่าตรงนี้เท่าไหร่สามเมื่อตรงนี้คือสามทุกคนจ๋าแล้วหมดเนี่ยเท่าไหร่ครับตรงเนี้ยหกจบแล้วปะนี่หกอืมจบแล้วพี่เชื่อว่าเรารู้แล้วครับว่า x คืออะไร พิมพ์คอมเมนต์มาใครพิมพ์ขอให้คะแนนสอบไม่ว่าจะเป็นกลางภาคปลายภาคนะครับหรือ final หรืออะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่ง A level จงปังที่สุดเท่าที่จะปังได้และขอให้ได้คะแนนมากกว่าที่ตัวเองคิดนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ